โครงสร้างบริหารจัดการเนี่ยเราพูดกันมานมนานแล้วอย่างกรมอุตุนิยมวิทยา นะครับทำไมความแม่นยำประชาชนชอบแซวอะทั้งที่เขาบอกเขายกระดับยกระดับอย่างเงี้ยเราก็ดูเรื่องระบบการทำนายทายทักหรือการพยากรณ์อากาศเนี่ย ในต่างประเทศที่ซีวิไลซ์แล้วนะครับเขาจะบอกเลยเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาแบบทีเลยนะ
อืม
ว่าจะมีแดดตรงนี้หิมะตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์ก็บอกเลยฮะ
แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็พื้นที่ใกล้ๆกันบอกเลยว่าตรงนี้ไม่ตกแต่ตรงนี้จะตกอย่างเงี้ยสมมุติอ่ะเราอยู่รังสิตลำลูกกาจะมีหิมะตกเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยทำไมเราไม่มีระบบอย่างนั้น นะฮะทั้งที่มีงบประมาณอะไรต่างๆจัดซื้อหรือการที่ว่าใช้ ใช้รูปแบบที่รู้สึกว่าเป็นอะไรเป็นที่ยอมรับเป็นที่สากลเนี่ยผมว่าถ้าลงทุนแบบนี้ประชาชนยอมรับได้แล้วเห็นดีเห็นงาม นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งละสองอย่างที่ผมบอกอะยังมหาไทยรอบนี้คนตำหนิมากที่สุดคือปภ.จะด้วยอะไรแต่เขาเอาผมเชื่อว่าเขาทำงานแต่ทำงานคืออย่าบอกว่าปิดทองหลังพระนะตอนนี้คนจะต้อง
อืม
พี อาร์ เห็นว่าคุณทำอะไรนะครับเห็นรถผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วไม่ช่วยเขาเนี่ยประชาชนเขาจำได้ ผมเข้าใจว่ารูปแบบว่าเอาเรียงเรียงจากเคสนะครับที่ลำบากที่สุดเพื่อจะลำเลียงหรือขนถ่ายออกมากลับมาเข้าสู่ที่ที่จุดที่ปลอดภัยเนี่ยแต่คนที่เขาบอกเฮ้ยเขาก็เดือดร้อนไม่แพ้กันเขาเดือดร้อนไม่พอเหรอ
ครับ
นะครับบางทีเนี่ยไอ้เรื่องรูปแบบวิธีคิดแบบอย่างเงี้ยต้องประเมินเนี่ยคือนั่นมองเลยว่าถ้ามีประเด็นอย่างเงี้ยกรณีศึกษาหรือแผนเผชิญเหตุเนี่ยต้องรับมือให้ได้
ครับ
นะครับคือเจอใครอย่างวิกฤตอุทกภัยปีห้าสี่คุณอ่านใช่ไหมผมถามพี่ๆทหารหลายคนเนี่ย เขาเนี่ยเจอคนเดือดร้อนที่ไหนเท่าที่บรรจุรองรับได้เอาขึ้นรถหมดก่อน
อืม
นะครับทั้งที่เขาบอกจะไปรับผู้ป่วยนอนติดเตียงที่บ้านมีเป้าหมายปลายทาง
อืมอืม
อันนี้ประสบการณ์เขาบอกว่าเขาไม่สามารถละเลยคนที่สองข้างทางได้อยู่ตรงนั้น
มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยแต่ครั้งนี้